สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชมคะเช้านี้คุณแม่จะพามาทำเมนูแหนมผัดไข่ ใส่พริกหยวกและพริกหั่นแฉลบสีแดงค่ะท่านผู้ชมคะวัตถุดิบก็มีไม่เยอะค่ะง่ายๆหาได้ตาม ตลาดบ้านเราหรือว่าร้านค้าร้านชำตามบ้านเราได้เลยนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะไปซื้อแหนมมาจากร้านร้านชำค่ะที่เขาใช้แกล้มอะไรเป็นกับแกล้มอะค่ะ วันนี้ก็จะได้มาประมาณ สี่ห้าแท่งทั้งหมดได้มาสองถุงค่ะคุณแม่ทำไป ทั้งหมดห้าแท่งนะคะอันนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นอย่างนี้คุณแม่จะซื้อมาเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะเป็นแหนมแบบนี้นะคะแหนมแท่งเล็กๆแบบนี้เนี่ยแท่งเล็กๆแบบนี้คุณแม่ก็เอามาบี้ ปอกพลาสติกออกแล้วก็เอามือบี้ออกมาจะได้เป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมขาต้องบี้ก่อนให้มันละเอียดนะแล้วก็ใส่ปากชิมนิดหน่อยว่าแหนมของเราเนี่ยมันมีรสชาติเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าไม่เค็มเราก็สามารถเติมน้ำปลาได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือมี น้ำปลาถ้าหากว่าเราชิมแหนมของเราแล้วเป็นแหนมใหม่สดแล้วยังไม่เค็มยังไม่เปรี้ยวนะคะท่านผู้ชมเราก็สามารถเติมน้ำปลาได้นะคะหรือว่าเติมซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนี้ค่ะวัตถุดิบของคุณแม่ก็คือนี่ก็คือแหนมแหนมบีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีไข่ค่ะแล้วก็มีพริกหยวกแล้วก็มีพริกหั่นแฉลบสีแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีกระเทียม พร้อมด้วยมีน้ำมันค่ะที่จะเป็นเครื่องปรุงในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีปรุงรสมี น้ำปลาแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นนะคะปรุงรสไม่เยอะง่ายๆเช้ามาเป็นอาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะก็หาวัตถุดิบไม่เยอะด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็สามารถทำกินได้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นแหนมนะคะแหนมคุณแม่จะซื้อมาเป็นแบบแท่งๆแบบนี้นะคะซื้อมาสองถุงในหนึ่งถุงก็จะมีห้าแท่งนะคะคุณแม่ทำไปห้าแท่งก็เก็บเอาไว้อีกห้าแท่ง เก็บเอาไว้อีกห้าแท่งเอาไว้ทำเมนูอีกต่อไปนะคะแล้วก็ อันเนี้ยเมนูง่ายๆของคุณแม่เดี๋ยวเราลงมือทำกันดีกว่านะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบก็ได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราลงมือผัดนะคะท่านผู้ชม เมื่อเรามาได้หาวัตถุดิบมาพร้อมแล้วเราก็สามารถมาปรุงได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพามาปรุงนะคะก็ก่อนอื่นเราก็เทน้ำมันใส่ลงไปค่ะน้ำมันรำข้าวอีกเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชม น้ำมันรำข้าว จากนั้นก็ยังไม่ต้องให้กระทะร้อนค่ะเราก็สามารถใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะคุณแม่ก็จะใส่ กระเทียมลงไปที่สับไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สับเรียบร้อยวันนี้จะใช้กระทะทำสเต็ก มาผัดนะคะ กระทะนี้สามารถทำสเต็กได้ค่ะท่านผู้ชม ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูค่ะ เราก็จะใช้กระเทียมเยอะหน่อยกระเทียมสับเพื่อให้ได้กลิ่นของกระเทียมนะคะท่านผู้ชม เราก็กระเทียมให้กระเจียวกระเทียมให้หอม เจียมเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมประมาณหนึ่งเจียวให้เหลือง กระทะมันจะเป็นกระทะแบนๆแบบนี้ไว้ย่างสเต็กคุณแม่ก็เลยเอามาผัด ว่ามัน ก็จะน่าจะผัดได้อยู่แหละ กระเทียมของคุณแม่เป็นกระเทียมไทยนะคะท่านผู้ชมกระเทียมไทย เป็นกระเทียมไทยแล้วก็เจียวให้เหลืองหน่อยมันจะได้กลิ่นหอมคุณแม่จะมีเปลือกด้วยนะคะไม่ได้กระเทาะเปลือกออกมีทั้งเปลือกทั้งเนื้อตำรวมกันเลย ก็จะได้อีกฟิลหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็จะใส่แหนมลงไปนะคะแหนมอันนี้เราก็ได้มาเป็นแท่งๆจากนั้นเราก็มาบี้แล้วเราก็ชิมใส่ปากนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมปรากฏว่าแหนมของคุณแม่ในวันนี้มันไม่เค็มนะคะเป็นแหนมทำใหม่นะคะคุณแม่ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แหนมก็จะได้น่ากินทีเดียว แหนมเขาไม่ต้องผัดนานมากเขาก็จะสุกอยู่แล้วนะคะแหนมก็ ผัดพอประมาณนึงค่ะใช้เวลาพอประมาณนิดหน่อยนะคะไม่ต้องใช้เวลานานมาก เราก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะใส่ ใส่ไข่ จะแหวกไว้ตรงกลางนะคะท่านผู้ชม คุณแม่ก็จะตอกไข่ใส่ลงไป เป็นไข่แฝดนะคะท่านผู้ชม ก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ เป็นเมนูง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นแหนมผัดไข่ใส่พริกหยวกนะคะ แล้วใส่พริกหั่นแฉลบสีแดงนะคะท่านผู้ชม ก็จะน่ากินทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องให้ไข่เละนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้ไข่เป็นก้อนอย่างเงี้ย อ่า ก็จะน่ากินอีกแบบนึง ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ เราก็จะใส่พริกหยวกลงไปเลยค่ะ ใส่พริกหยวกลงไปนะคะท่านผู้ชม ใส่พริกหยวก ใส่พริกแดงหั่นแฉลบลงไปนะคะ เพิ่มสีสันนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็เติมรสชาติลงไปน้ำปลานิดหน่อยนะคะ จะใส่น้ำมันหอยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่น้ำมันหอยจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นอันว่าคลุกเคล้า ก็เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นเมนูที่ไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ แล้วก็ง่ายว่องไวต่อที่เราจะไปทำงานได้เลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆตอนเช้านะคะท่านผู้ชม ถ้าหากเรามีพ่อบ้านหรือว่ามีใครก็แล้วแต่มีลูกเต้าที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ เราก็สามารถถ้าเด็กก็จะทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเผ็ด ก็เป็นเมนูผู้ใหญ่นะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ เมนูผัด ผัดเมนูผัดแหนมใส่ไข่ แล้วก็ใส่พริกหยวกนะคะ วันนี้เมนูของคุณแม่เมนูผัดผัดแหนมใส่ไข่และใส่พริกหยวกหั่นแล้วก็ พริกหั่นแฉลบนะคะ สามารถใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแม่น้องเกศินี กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกศินีและน้องเกศินีเพื่อทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ